จับผีโพง บ้านของฉันอยู่หมู่บ้านเล็กๆในจังหวัดสุรินทร์สองสามเดือนมานี้มีข่าวลือว่ามีดวงไฟขนาดใหญ่สีแดงล่องลอยอยู่บนท้องฟ้าแถวแถวหมู่บ้านชาวบ้านลือกันว่าเป็นผีโพง
เฮ้ย นั่นมันไฟอะไรวะ เห็นหรือเปล่า
เฮ้ย ผีกระสือหรือผีโพงแน่เลย ไป ขับเร็วๆ รีบกลับบ้านเลย
เออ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 
ดวงไฟประหลาดนี้มักจะโผล่มาตามเส้นทางระหว่างหมู่บ้านตามทุ่งนาเปลี่ยวๆแต่บางครั้งก็มีคนเห็นมันในบริเวณหมู่บ้านเลย เอ้ยไฟอะไรเนี่ยไฟผีนี่หว่าพี่พี่ไฟผีมาเร็วๆมาถ่ายวิดีโอหน่อย
ไหนไหน
อ้าวมันไปซะแล้วนุ่นนุ่นมันไปทางนู้นแล้วพี่
เดี๋ยวพี่วิ่งตามไปถ่ายแป๊บหนึ่ง
ระวังตัวด้วยนะ
อืม
ชาวบ้านหลายคนพยายามวิ่งไล่เพื่อบันทึกภาพพวกเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรจะเป็นผีกระสือหรือผีโพงอย่างที่คนแก่คนเฒ่าเล่าไว้หรือเปล่า
โอ้ย เร็วชะมัด เอาไอ้พวกนั้นก็วิ่งตามเหมือนกัน ตามไปเร็ว ตามไปเร็ว เฮ้ย เร็วๆ มันจะหนีไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยในไฟมันมีหน้าผู้หญิง
สวยไหม
ไม่สวยแก่งักเลย
ถ่ายเอาไว้ ถ่ายเอาไว้
หลายครั้งที่ผู้คนในหมู่บ้านบันทึกภาพดวงไฟไว้ได้ด้วยมือถือแต่ภาพนั้นก็เลือนลางมากเห็นเป็นเพียงดวงไฟกลมๆภายในดวงไฟนั้นก็มองไม่ชัดเท่าไหร่นักแต่คนที่ถ่ายรูปมักจะบอกว่าข้างในดวงไฟนั้นมีหน้าผู้หญิงชราอยู่แต่กล้องมือถือถ่ายได้ไม่ชัดเฮ้ย ไฟผีโพงอย่างที่ชาวบ้านเขาพูดหรือเปล่าเนี่ย ไม่ชัดบ่อยครั้งที่หมาหอนรับกันเป็นทอดๆแล้วไฟผีก็ปรากฏออกมา โดยเฉพาะในวันพระวันโกนจะมีชาวบ้านเห็นเป็นจำนวนมากดวงไฟนี้มักจะออกมาช่วงดึกๆชาวบ้านมักจะเห็นในช่วงเวลาสี่ทุ่มห้าทุ่มแต่บางครั้งก็เจอตั้งแต่หัวค่ำเลยทีเดียว
เอาวันนี้ขอจบการประชุมแค่นี้ แยกย้ายกันกลับบ้านได้เลย
จ้า
เอาไปไป
เฮ้ย พ่อผู้ใหญ่ดูตรงทุ่งนั่นสิ
เฮ้ย ไฟผีโพง ทำไมมันออกมาตั้งแต่ทุ่มนึงล่ะ ปกติมันออกสี่ห้าทุ่มนี่นะ
นั่นสิ ไป รีบกลับบ้านเร็ว
ได้ยินเสียงไหม เฮ้ย ไม่ใช่พวกเราเห็นพวกเดียวนะเนี่ย
รีบกลับบ้านก่อนเถอะ
บางวันมีรายงานว่ามีการพบไฟผีโพงนี้ถึง สามสี่ จุดพร้อมๆกัน และช่วงหลังๆมันก็เริ่มออกมาตั้งแต่หัวค่ำ ชาวบ้านเชื่อว่ามันอาจจะหิวรีบ
โอ้นั่นไงนั่นไงอยู่หน้าบ้านเองเอามือถือถ่ายไว้เร็ว
ว้ายว้ายมันมาแล้ว ถ่ายเอาไว้เลย นั่นไง นั่นไง ไปดูเร็ว
เฮ้ย พวกเรารีบไปดูไปดูกัน ทางนี้ทางนี้ มา
ฮิฮิรอด้วยเว้ย
งานนี้ท่าทีเด็กวัยรุ่นทั้งหลายจะสนุกกับการไล่ล่าผีโพง ต่างหยิบมือถือคนละเครื่อง วิ่งไล่ถ่ายคลิปอย่างไม่เกรงกลัว เพราะมันออกมาบ่อยจนชาวบ้านเริ่มชินชา แต่ก็ยังวิ่งไปเป็นกลุ่ม ไม่ออกไปถ่ายคนเดียว แต่คลิปที่ถ่ายได้นั้น กลับเป็นเพียงดวงไฟกลมๆ มองไม่ชัด ต่างกับแสงไฟที่ปรากฏตรงหน้า ซึ่งเป็นเปลวไฟลุกโชน มองดูน่ากลัวเฮ้ย ไม่ชัดเลย ถ่ายได้แค่นี้เองอะ
เออ ก็ยังดีที่ถ่ายติดแหละ
ชาวบ้านหลายคนเล่าว่าบริเวณที่พบมากที่สุดจะเป็นบริเวณหนองน้ำ พอตกดึกก็จะมีดวงไฟหลายดวงลอยขึ้นมา
เฮ้ยเพียบเลย
เข้าไปดูไหม
เยอะอย่างเนี้ยอย่าเข้าไปเลย พรุ่งนี้ค่อยไปดูว่ามีอะไรตรงนั้นน่ะ
เออ ดวงไฟที่เห็นนั้นมีหลายขนาด และมีหลากหลายสีด้วย ทั้งสีเหลืองสีเขียวสีแดง แต่ดวงไหนที่ใหญ่มากกว่าหัวคน มักจะมีสีแดง และดวงที่ชาวบ้านเคยเห็นใหญ่ที่สุด มีขนาดใหญ่ถึงสองเมตร
เฮ้ย ดูดวงนั้นสิ แดงแป๊ดเลย วิ่งสิวะ รออะไร
หลายครั้งที่เข้าไปสำรวจบริเวณที่พบไฟผีโพง เด็กวัยรุ่นหลายคนบอกว่าพบหม้อหรือไหที่มีผ้ายันสีแดงปิดปากเอาไว้ เอ้ยยังก็หม้อผีแน่เอ้ยหนีแล้วไป
รอด้วยสิวะ
จากลักษณะหม้อที่พบทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นการเล่นของไสยศาสตร์มนต์ดำ ซึ่งของเหล่านี้เป็นศาสตร์ที่คนแถบนี้ชอบศึกษา และมีป้าคนหนึ่งเคยจับผีโพงได้ วันหนึ่งขณะที่แกนั่งอยู่ในบ้านเวลาราวๆเกือบสองทุ่มปรากฏดวงไฟลูกใหญ่ลอยเข้ามาในบริเวณรั้วบ้านแกนึกถึงคำของผู้ใหญ่ที่เคยบอกเล่าเอาไว้ให้เอาผ้าถุงฟาดหรือครอบมันก็จะสามารถจับผีโพงได้แกจึงลองนำผ้าถุงตวัดไปยังดวงไฟดวงนั้นอุ๊ยได้จริงๆด้วย ไหนดูสิหน้าตามันเป็นยังไงเฮ้ยนี่มันตลับขี้ผึ้งนี่นะคุณใส่มนต์ดำแน่เลยเฮ้ยทิ้งไปเลยไปไปที่ชอบอย่ามาบ้านนี้เลยไป แกขว้างตลับขี้ผึ้งทิ้งด้วยความกลัวว่าคุณใส่มนต์ดำที่อยู่ในตลับขี้ผึ้งจะเข้าตัวแล้วรีบวิ่งหนีเข้าบ้าน เช้าวันถัดมาเมื่อแกกลับมาดูบริเวณที่โยนตลับขี้ผึ้งทิ้งไว้ก็ปรากฏว่าตลับขี้ผึ้งนั้นได้หายไปแล้วคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านผู้เคยมีประสบการณ์เลี้ยงผีโพงได้เล่าให้ฟังว่าดวงไฟสีเหลืองสีแดงที่ปรากฏยามค่ำคืนนั้นคือผีโพงเกิดจากการเลี้ยงว่านบรรจุไว้ในตลับขี้ผึ้งเสกกำกับด้วยคาถาอาคมเลี้ยงโดยขี้เหล็กทองคำเปลวและเข็มเพื่อเป็นของรักษามีหลายสายช่วยให้คงกระพันชาตรียิงไม่เข้าแทงไม่ออกบางวิชาช่วยให้เลี้ยงหม่อนไหมได้ดีบางวิชาช่วยให้มีเสน่ห์แต่หากเจ้าของทำผิดกฎที่อาจารย์สั่งไว้ดูแลไม่ได้บางคนเอาไปปล่อยทิ้งหรือเจ้าของตายจากไปไม่ได้เลี้ยงดูมันจะกลายเป็นดวงไฟและออกหากบเขียดกินเอง หากอาหารขาดแคลนหนักมันก็หาเป็ดหาไก่วัวควายกินและเชื่อกันว่ามันสามารถกินคนได้ด้วยแต่ต้องเป็นผีโพงที่มีอาคมแก่กล้ามากๆทุกวันนี้ก็ยังมีคนเห็นดวงไฟผีโพงปรากฏออกมาเรื่อยๆโดยเฉพาะวันโกนวันพระ